ลูกต้องไปโรงเรียนไม่ใช่หรอ
แม่ค่ะ
วันนี้แม่ก็ต้องไปด้วยแต่แม่ต้องใส่ชุดนักเรียน แม่ว่าพวกเราไปอาบน้ำกันเถอะ
แม่ แล้วส่วนพ่อล่ะ
พ่อไม่รู้อยู่ไหนไม่ต้องไปสนใจหรอกก่อนพวกเราต้องอาบน้ำหญิงต่อหญิงไม่ใช่หรอลูกจำไว้ด้วย
แล้วชายต่อชายไม่ได้เหรอแม่
แล้วก็แม่ไม่มีลูกชายแม่มีแต่ลูกหญิง
อ้าว
หนูไม่นึกเอาเลยเนี่ย แม่จะไปด้วยนะโรงเรียนวันนี้ลูกชุด หนูเลือกชุดให้แม่หน่อยสิ
แม่ติดกิฟต์สวยๆไปเลยนะคะ ใส่มงกุฎสิคะแม่ สวยนะแม่จะใส่ขอควายทำไมเหรอคะ
ไม่อยากใส่อันเนี้ย
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะแม่ อุ้ยอันนี้สวยมากเลย
แม่ต้องจัดให้มันเป็นในนั้นก่อน แม่ต้องจัดให้มันตัวเล็กๆก่อน แล้วก็เอาขึ้นมา
โอ้ยใครเล่นผ้าเช็ดตีน
ลูกเล่นอยู่ทุกวันลูกนึกดูดิ
ได้หูฟังสิพวกนี้ เลยนะเลยนะเดี๋ยวนะ การหมัดได้กับมันจอของดี
เสร็จแล้ว ลูก เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนสีก่อนนะจ๊ะ ค่ะแม่ อุ๊ย เปลี่ยนผิดแล้ว อันนี้ดีกว่าหูฟัง แม่ชอบฟังเพลง แบบนี้ดีไหมลูก
การจะไม่กินเหรอ ต้องได้กิน อร่อยจัง แต่ว่ากิน
ลูกแม่จะทำแบบนี้นะ
ครับแม่ ค่ะแม่
แม่จะมัดผมด้วยเพราะเดี๋ยวครูว่าแม่อีก
แม่แต่ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน แต่ว่าเราไปบ้านใหม่
ก็ใช่ไงแม่จะมัดผมไป
แม่ไม่ต้องทำที่บ้านก็ได้ไปทำที่ร้านก็ได้
ไม่อยากทำที่บ้านอาจจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วยลูกคิดดู
เอาไว้แล้วหนังยางแม่มีแค่2 เส้นเอง
ของหนูก็มีไม่ใช่หรอหนูตัดผมสั้นแล้ว
จริงดิแม่
แม่จะใส่ชุดสักชุดนะ
ค่ะ
ชุดไหนเลือกให้แม่หน่อยสิ
ชุดนี้ดีไหมคะแม่
พอว่าแม่อีก
หนูอยากใส่กางโปรงแล้วก็ให้แม่ใส่เอวลอยอะชุดข้างล่างอะค่ะแม่สวยนะ
ได้
ชุดล่างสุดล่าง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 แม่ปลดล็อกยังอ่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่แม่ไปอีก ไม่ใช่
อันไหนเราไม่มีแล้วนี่
อันนี้แม่อัน นี้หรือเปล่า นี่อันนี้แม่
ทำไมแม่ต้องใส่ล่ะแม่ไม่ชอบ
แม่ใส่ชุดนั้นก็ได้ ชุดนั้นสวยมากเลยนะ แม่เป็นกางเกงเอวลอยด้วยนะ
ไหนอะลูก
นี่แม่สวยมาก ชุดนั้น
นี่เหรอ
ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ อีกด้านหนึ่งข้างๆอ่ะแม่ เลขหนึ่งอ่ะ เลขหนึ่ง
นี่เหรอ
จอยสวยนะแม่ว่าไหม
แม่ก็ไม่ชอบอยู่ดี
แม่ชอบชุดไหนนี่แม่
แม่ชอบชุดนี้ หนูดูไว้ดีๆนะ
ไหน เฮ้ยแม่มีชุดมัมมี่ด้วย
แม่มีทุกชุดแหละ
แม่จะกลายเป็นเด็กเหรอ
ไม่ใช่ใส่ชุดนี้
โอ้ยน่ารักจัง อยากมีชุดเหมือนแม่อะ
แต่ลูกก็ยังมีไม่ได้
แม่ไปทำกับข้าวให้หนูแต่งตัวก่อน
ได้เดี๋ยวแม่ใส่นี่แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ไปก่อนนะ
ได้ ฉันคือนางฟ้าที่ปกครองบ้านเธอ เธออยากได้อะไรหนึ่งอย่าง
คืออยากได้บ้านให้สวยเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันค่ะ
เธออยากได้อะไรบอกมาฉัน
ฉันอยากได้บ้านให้สวยแล้วก็งามงามเลิศเลิศอะค่ะ ลูกวันนี้
งั้นเธอกดเข้าไปในการ เธอกดเข้าไปที่การเสกของ
ไม่ได้หรอกค่ะฉันทำอาหารให้สามีอยู่
รีบทำนะเดี๋ยวฉันไม่บอกคุณ
ค่ะค่ะ ลูก กินข้าวก่อนลูกเลย
ใส่ชุดไหนดีเนี่ย
ลูกเร็วๆนะ เดี๋ยวนางฟ้าเขาไม่ให้
ใส่ชุดข้างล่างหน่อยดีกว่าจะสวยๆชุดนี้ดีไหมนะชุดนี้ดีกว่า
อุ้ยลูกรีบอาบน้ำเร็วๆนะเดี๋ยวนางฟ้าเขาไม่ให้พร
ลูก
ค่ะแม่ อะไรเหรอคะแม่วันนี้ มีไข่ทอดไหมอ่ะ
มีกินเลยกินเลย
ไข่ทอดของเอ้าหนูมานั่งตรงนี้
หนูไปนั่งอะไรตรงนั้นล่ะลูก
อย่างนี้ไข่น้ำผักอะไร
เธออยากได้อะไรหนึ่งอย่างเหรอ
มาเลย อ่ะ เฮ้ย นี่เป็นวันอะไรนาฬิกาปลุกแต่ตี 5เลย ไม่ใช่
นี่เสียงดังสิ
แต่ง ตัวชุดหลัง
แข็งเสือค่ะ เดี๋ยวไปกันฉันจะพาคุณ
หล่อจังเลยใครวะ หล่อไอโบ แป๊บเดียวนาย ไม่เอาไม่อยากกิน บ้านค่ะ วันนี้เราปลุกอะไรแต่เช้านั่งนาฬิกาปลุกไว้ข้างเตียงเลย อุ้ยอุ้ยจะชนรถเขา รถหายก็ไม่เป็นไรหรอก อุ้ยรถหาย ที่รัก มาแล้วขอโทษทีที่ตื่นตั้งแต่ตี 9ดีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินข้าวกินข้าว
ครับอ้าวดินลูกตื่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้พอหนึ่งข้อรีบขอแม่
ขอเมียเยอะ
ขอบ้านสวย
ๆขอเมียเยอะๆ
คุณผู้ชายจะเลือกให้ผู้หญิงหรือผู้หญิงจะเลือกให้ผู้ชาย
ฉันจะเลือกให้เขาค่ะฉัน
เฮ้ยเลิกเองเอาเมียเยอะๆนะ
ฮะ
เอาเมียเยอะๆไม่
ไม่ได้
งั้นคุณเลือกเองนะคะ
ขอให้บ้านสวยๆค่ะ
ได้ค่ะจะเอาบ้านหลังอื่นใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่จะให้บ้านสวยๆค่ะ
โอมโอมจงปรากฏ บ้านแห่งความสวย
นั่นแหละคะเนี่ย
แบบหนึ่งนะคะฉันกำลังหาอยู่ คุณเลือกบ้านมาหนึ่งหลังค่ะ
ว้าวน่ารักจังเลยมีบ้านสวยๆไหมคะ
แนะนำหลังนี้ค่ะ
ไม่มีสัญญาณนะคะ
โทษทีนะคะมันไม่มีสัญญาณเราต้องขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ กินอิ่มแล้วไปเที่ยวกันเร็วๆเดี๋ยวชก
ไปเที่ยวทะเลดีไหมได้ค่ะ
ว้าย
แม่ทำหนูทำไม
แม่ขอโทษลูกแม่ขอโทษ หนูนั่งกินก่อนไหมเนี่ย
แม่พ่อ
แม่ขอโทษ
ให้แม่อุ้มหน่อย
แปะแปะแปะจะย้ายบ้านกันแหละ ว้ายอีกแล้วนะแม่
หนูเจ็บแล้วนะที่รักทำอะไรลูกเนี่ย
ก็เผลอไปกดที่ต่อยอ่ะขอโทษนะ คุณอ่ะไม่ต้องไปก็ได้
เดี๋ยวผมไปทำงานคุณสองคนไปก่อนเนาะ
อย่าไปจีบสาวอีกนะ
ไม่หรอก
ถ้าจีบวันนี้ ไม่พ้นฉันแน่
แม่คะหนูอยากไปทะเล
หนูไปไม่ได้ลูก
อยากไปอยากไป
เดี๋ยวแม่เอาของไปให้เดี๋ยวแม่เอา
ของในกระเป๋าแล้ว
อันนี้ ใช่คุณอย่าลืมดูแลบ้านด้วยนะ ขอยืมรถเครื่องหน่อยนะ
โอเค ยืมรถประจำ
งั้นให้พังไปเลย ทุกคนเราจะไปเปลี่ยนสีรถกันก่อนนะ คุณอย่าเพิ่งไปซ่อม
แม่เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรลูก พวกเราไปซื้ออะไรกินกันก่อนดีไหม ก็ไปเปลี่ยนสีรถกัน
เป็นวันที่ดีสำหรับหนูแม่ตี 10แล้วเนี่ย
ใช่ลูก
แม่ ตี 3 ตี 3:28อ่ะแม่อย่าลืมพาหนูไปดูมาที่โรงเรียนด้วยนะ
นี่ตีเท่าไหร่แล้วอะ
ตี 10อยู่เลยต้องตี 3แม่
ตี 15 ตี 15
ตี 15เนี่ยแม่ตี 3อ่ะตรงกับตี 3เลยแม่
โอเค เดี๋ยวแม่เปลี่ยนสีรถแป๊บหนึ่งนะคะคุณสุ
เอาสีเลยครับ
เอาสีค่ะคุณคะ คุณต้องไปดูแลบ้านที่รักฉันด้วยนะคะเดี๋ยวที่รักไปจีบสาวคนอื่น
ได้เลยครับเดี๋ยวผมช่วยที่รักคุณเจียบสาวนะครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะไม่ต้องช่วยหรอกค่ะ
ดีครับ
ไปกันค่ะ ทาง
แม่ค่ะหนูอยากไปจองโรงแรมที่มันมีลิฟต์อ่ะ
ไม่ได้หรอกลูก
ไม่อะ
ก็ลูกบอกว่าอยากไปทะเลไง
ก็ได้ แต่ถ้าเราไปห้างเฮ้ยแม่รถ
เอามาเดี๋ยวแม่พาไปลิฟต์เดี๋ยวแม่พาไปลิฟต์
ได้นะแม่โรงงานนี่อ่ะ
ปีซี่ลูกจะไปทะเลไหม
ไม่ไปค่ะแม่ ถ้าหนู
ลูกจะ เธอจะไปทะเลไหมปี
ไปค่ะแม่เก็บตังค์ก่อนแม่เก็บตังค์ค่ะเก็บตังค์
โอ้โหลูกจะไปไหนเนี่ย
หนูจะไปเที่ยวหาเพลงค่ะ
ไม่ได้ ใครจะไปทะเล
หนูอยากไปทะเลหนูอยากไปทะเล
เราอยากขึ้นลิฟต์อะแม่
อยากไปหลายๆอย่างขนาดนั้น
อยากไปทะเลอยากไปทะเลอยากไปทะเล
อยากไปบิงซูอยากไปลิฟต์อยากไปทะเล
อ๋อ เดี๋ยวแม่จะบอกอะไรนะลูก ขึ้นลิฟต์ก่อนเออไม่ใช่ไปทะเลก่อนนะคะคนสวยของแม่
ค่ะแม่ อยากกินมาม่าแม่
ค่อยไปซื้อกิน
อยากกินร้านบิงซูข้างหน้าแม่
ไม่ได้ ไปกิน
วันหลังหนูไม่มากับแม่หนูจะมากับพ่อเพราะเวลาหนูขออะไรพ่อให้กินหมดทุกอย่าง
โอ้โหคิดดูมาม่าพ่อแม่กินสักถ้วยลูกคิดดู
และมาม่ามันอร่อยอ่ะแม่แม่
เดี๋ยวแม่แวะให้เดี๋ยวแม่
แม่แม่แม่อยากกิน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 
ปิดตาก่อนปิดตาปิดตา
ค่ะ
ปิดตาปิดตาปิดตา
ค่ะ
ปิดตาปิดตา อ๋อถึงร้านแล้วไม่รู้ร้านอะไรนะปิดตาดู
อู้
รู้แม่น่ากินมากเลย
ร้านที่หนูชอบเรามากินกันก่อนแล้วเราค่อยไปทะเลเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ของลูกเป็นข้าวอะไรหรอแม่เป็นข้าวก๋วยเตี๋ยว
ของหนูข้าวปั้น
งบน้อยจ่ายประหยัดค่ะแม่
โอ้ย หลังจะปวด ไอ้สองคนนั้นไปกันอีกแล้ว เที่ยวไม่ได้หยุดวันนึง ส่วนเราไงอะทำงานอีกแล้ว โอ้ยอยากลางาน ไม่ได้ เสียงไหลตุ่มต่ำแต่เช้า ตลอดเลย เหนื่อยกระเป๋าสุดรักของเรา
ที่รักฮัลโหล
ฮัลโหล อะไร ลางานดีกว่า ไม่อยู่แล้วงานเหนื่อยตาย เฮ้ย เพื่อน
เพื่อนแล้วมันไปจีบสาวอีกไหม
วันนี้จะไปทำงานไหมวันนี้ไปทำงานไหม
เนี่ยว่า
วันนี้ไปทำงานไหม
วันนี้จะทำงานแค่ประมาณตี 15ก็จะเลิก
อ๋อวันนี้ไม่ทำก็ได้ไปไปไป
เฮ้ยเพื่อนไปจีบสาวกันหน่อยดิวะ
มาเพื่อนไป
ไปไปไป
เออเพื่อนแล้วมึงจะเข็นรถอะไรไปวะ
ไปบอกหัวหน้าก่อนดิ
รถเลน
ไม่บอกเดี๋ยวหัวหน้าทุบแล้ว
รถเลน เดี๋ยวฉันลงชื่อแกก่อนนะ โอเคชื่อนี้เพื่อนเนาะ ดีสุดแล้ว เสร็จสิ้นแกชื่อนี้นะ แกชื่อว่าโมโฟนะเพื่อนนะ
มึงโคบ้าอะไรวะ
เดี๋ยวฉันไม่ชอบเรียกแก ชื่อว่าโมโฟนี่ดีสุด ฉันพิมพ์ผิดไปนี่แกเพราะฉันไม่อยากอะไรละ จีบสาวที่ไหนดีวะเพื่อนวันนี้ สาวยี่
จีบสาวที่โรงเรียนนู้นดีกว่าโรงเรียนนู้นมีสาวเซ็กซี่แต่ว่า
เหรอเพื่อน
เฮ้ยมึงเคยดูพี่โตใจเกเรไหมอ่ะ
อ่ะ
พี่โตใจเกเร
นั่น เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะเพื่อนนะ ถึงเวลาของเราแล้วสินะ
เอาละวันนี้คุณเหมียวจะไปเอาน้ำจากบ้านผู้หญิงมาให้ผู้หญิงนะครับ
มันแต่งตัวเพลงให้เป็นเซ็กซี่นะ
โอ้ยเกมชกมวยอะไรตรงนี้อุ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ กดผิดอ่ะ คุณผู้หญิงครับมีคนชวนคุณไปครับ
ไปเซ็กซี่เหรอคะ
ใส่ชุดนี้ครับ
แกเปื่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ก็ได้ค่ะ
ใส่ชุดนี้ดีกว่าครับผมว่าสวยดี
โอ้ยชุดนี้เหรอคะสวยมากเลย
ชอบสีอะไร
สีเขียวค่ะ
ไปครับ
โอ้ยแล้วคุณเป็นใครเนี่ยทำไมเตียนเล็กจังหา
คุณผู้หญิง ผมเป็นคุณยายแมวครับ
ตัวก็ เอาเลยจ้ะ
มีคนเรียกคุณนะครับเขาบอกว่าเขาอยากจีบคุณมานานแล้ว
เอาเลยค่ะ
นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายจ้า
ในที่สุดคุณก็มา สวัสดีค่ะ
ไอ้บอย
อะไร
ลงไปอยากรถกูเลยนะให้สาวนั่งหน้าสิเว้ย
กูอยากนั่งหน้า
ไม่นั่ง
แวะตลาดแวะแวะแวะเออแวะแวะ เออแวะแวะแวะ
ไอ้บอยลงมาทำไม จะพาสาว
เธอตาสีเธอตาสีอื่นนะเพื่อน จำไม่ได้
นั่งหน้ายังไงก็ได้
คุณเอ้า
มาเพื่อนกินร้านนี้ดีกว่า